กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆและชาว LINE เกมเศรษฐีที่น่ารักกันทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Domo Society อี พี นี้เราก็จะมาเปิด อ่าจี้ในเวอร์ชัน Dark นะครับใน อีเวนต์สะสมอ่าสติกเกอร์แบบตัวละครนะครับผมก็ได้ครบมาใน อ่า อัลบั้มหนึ่งก็สะสมครบได้มาแล้วก็ขาดอีกใบหนึ่งนะครับพี่นนท์ก็ อ่าใจดีส่งให้ฟรีนะครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณพี่นนท์มากๆเลยนะครับผมก็ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดแพ็กจี้แบบตัวสุ่มจี้ข้างล่างแบบเวอร์ชัน Dark กันเลยดีกว่านะครับผม โอเคแล้วเราจะได้แบบ แบบไหนนะครับในในในจริงๆผมคิดว่าอยากได้แบบแปลนอ่าเนรเทศดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ลองลองมาดูว่าเราจะได้แบบไหนนะครับผม โอเคครับผมหนึ่งสองสามกดเลยดีกว่า นะครับดูดูนะครับว่าจะได้แบบไหนนะครับผมก็ภาวนาได้แบบ โอ้อะไรเนี่ย Dark หมีก่อสร้างกระโดดได้รับ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
โอเค
ทอยลูกเต๋าเลย ยินดีต้อนรับสู่ไลน์เกมเศรษฐี
คือเสียดายที่ สะสมตั้งนานแต่ว่าว่าดันได้เหมือนจี้แบบ Dark แบบธรรมดาที่เราแบบไม่ไม่ได้คาดการไว้อะเสียดายแอบเสียดายนิดนึง
การได้มาสำเร็จ
โอเค โอเคเราทอยหกไปนะครับผม
หก
โอเคนี่ เอ้ยดีนะแปลนออก
การได้มาสำเร็จ
เอ่อ ความสามารถแบบกระโดดขึ้นเอ้ยกระโดดออกนะครับผม
สิบ
โอเคพูดผิดพูดถูกไงก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมยังไงก็ โอเค โอเคนะครับเป็น ฝั่งเขาที่เป็น คนทอยนะครับผม ช่วงนี้ก็ติดงานเยอะก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป สักเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยแหละ ติดงาน
สอง
เขาเน็ตช้าหรือเปล่าวะ อืมเขาออกว่ะปล่อย auto เลย ปล่อย auto นะฮะรู้ว่าผมจะ
การได้มาสำเร็จ
ชนะเขาได้ไงเขาแบบเอ้ยไม่ต้องเล่นดีกว่าตัวนี้แม่งเก่งเกินแต่ที่จริงอ่ะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
ฮารายอเอ้ยไม่ใช่ดิ ยอมลา ตัวมันก็ ไม่ได้ไม่ได้เก่งขนาดเวอร์วังอะไรขนาดนั้น อ่าเปรียบเทียบกับ
สอง
patch ล่าสุด patch ปัจจุบันนี้ก็มันไม่ค่อยได้ได้แบบ หยิบมีคนหยิบเอามาเล่นเยอะอะไรเงี้ยมันก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้แหละ
สอง
เจอเดสเจอโคเจอพระอภัยอย่างนี้ก็ เดี้ยงละมันสู้ใครไม่ได้แล้วทุกวันนี้
Double
การ์ดโหมันออกมาเยอะนะครับช่วงนี้ก็
สิบสอง
ไม่น่าหยิบเอามาเล่นสักเท่าไหร่แต่ผมก็ มาเก็บคะแนนธรรมดานะครับผมไม่ได้แบบ ซีเรียสนะครับผมก็หยิบ ยอมลาออกมาเล่นนะครับผมตัวละครก็ไม่มีด้วยแหละ
ชิโย
ตัวละครก็ไม่ค่อยมีเล่นนะผมใครที่อยากสนับสนุน
ตาฉันแล้ว การได้มาสำเร็จ
อ่าฝาก ไอ ดี มาร่วมสนุกกับทางช่องก็ ทักในข้อความข้อความ Facebook ส่วนตัวผมได้นะครับผม โอเค
การได้มาสำเร็จ
ได้เหาะเหินเกินเหาะเหินเดินอากาศโอเค ผมลงตรงพื้นที่ เปล เขาเรียกว่าอะไรนะยมโลกปรโลกเออ
Double สอง สุดยอด
ไม่เสียดายว่ะเขาออโต้ว่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แต่ถ้าเขาไม่ออโต้ผมก็ชนะเขาอยู่ดีแน่แน่นั่นแน่มีขิงว่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นเย้
โอเคผมเจออ่า
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับสู่
มาเรียหรือเปล่าวะเขาชื่อมาเรียหรือเปล่า
LINE เกม
เมเรียอะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่ง โอเคผมได้ทอยเป็นคนแรกนะครับ สองตาแล้วทอยคนแรก
สิบสอง
โอเคลงสิบสองเลย ตกเมืองคูณสองแล้วก็สร้าง โอเคยังดีแปลนผมออก
การได้มาสำเร็จ หก กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
ช่วงนี้ก็เข้าเกมหลุดหลุดโคตรบ่อยอะ เกมหลุดบ่อยมากเลยไม่รู้ว่าเป็นไร พี่เขาบอกว่าเออเป็นที่เน็ตหรือเปล่าก็มันไม่ได้เป็นที่เน็ตผมนะก็
Double
ผมได้แบบตัดออกแล้วก็เนี้ยมันเพราะอะไรเพราะมันหลุดไง มันอยู่ดีๆก็ขึ้นหลุดขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ ผิดหวังนะกับเกมนี้รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อก่อนเลยอะเกมก็
หก
เกลือด้วยแล้วก็แถมเกมก็ไม่ค่อยมีมาตรฐานอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ
ชิโย ตาฉันแล้ว การได้มาสำเร็จ
โอเคผม ลงตรงนี้ดีกว่าเปลวไฟปรโลก จ่ายม้าเบิร์ดมาซะดีๆ โอเคเขาล้มละลายครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นแบบ
ฉันคือ นักลงทุน
อันนั้นดีกว่าไปเล่นเมเรียวดีกว่า เป็นตัวเก่งผมเลยนะเมเรียว ตัวมันผมสามารถเล่นเอาชนะโคได้เอาชนะเดทได้อะตัวเนี้ย ถึงผมจะทอยคนแรกก็ตามผมชนะบ่อยบ่อยบ้าบ่อยมากครับ เอาเมเรียวมาเล่นเนี่ย ตัวมันยังเก่งอะเอาง่ายๆมีพื้นที่ด้วยแล้วก็ มีอ่า เดินชนแมงกะพรุนด้วยอะไรเงี้ยมันก็เก่งอะเก่งเอาเรื่อง โอ้กะสะสมไม้โคตรยากเลยกะว่าจะมาแบบเปิดได้แบบตี้ดีๆอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่อะ อย่างที่ว่าแหละเกมมันเกลือเนาะ ดวงไม่ค่อยดีด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาหยิบเป็นเมเรียวนะครับผม จี้ก็ไม่ได้เยอะด้วยเลย ก็มีแค่นี้แหละ ไอดีก็ไม่ได้แบบ มีตัวละครเยอะ มีจี้เยอะที่เพื่อจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูอะไรเงี้ย ใครที่สนใจก็อยากฝากไอดีก็ทักเข้ามาใน ทักเข้ามาใน Facebook ส่วนตัวผมได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นในดินแดนมหัศจรรย์เลยนะครับผม <coughs> อืม โอเค เราเจอตัวไหนโอเคเราเจอโคนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
พูดมาไม่ขาดคำก็เจอซะละ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เดี๋ยวเรามาดูที่เขาดีกว่า ตุ๊กตาโค แล้วก็ เอ่อ หมวก ระเบิดไทเทเนียม รองเท้าโค นะ แล้วก็ เออ โอเค เขาถอย
สิบสอง
คนแรกนะครับผม หรืออาจจะเป็นผมชนะเขาอ่ะ
พื้นที่พิเศษ
ผมอาจจะแบบมีโอกาสได้ทอยคนสองมากอะไรเงี้ย ว่าทอยคนสองถึงจะตัวละครเก่ง
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็เหอะแต่ถ้าแบบเราทอยคนสองเนี่ยมันก็มีสิทธิชนะเยอะอะไรเงี้ยผม
พื้นที่พิเศษ
ก็ไปว่าเขาแบบอย่างนั้นก็ไม่ได้นะ เพราะว่าทอยคนสองมันก็มีสิทธิชนะสูงแหละ
สิบ สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคผม
สร้างแลนด์มาร์ค
ลงนี้แล้วก็ วางไว้ตรงนี้ดีกว่า เราเราจะลงแบบชนแล้วเราจะลงคูณสองอะไรไง โอเคผมเชิญมาก็เขามีเกาะนะ เขามีโล่
สิบสอง
นี่ครับผมทอยสิบสองไปเลย ไงก็ไม่ลงเหมือนเดิมเพราะว่าผม วางแมงกะพรุนเอาไว้ โอเคผมสร้าง
ตาฉันแล้วแลนด์มาร์ค
พื้นที่ด้วยแหละ ถ้าไม่พื้นที่นี่ผมไม่มีแปลนด้วยไง
ห้า
โอเคลง
ตกพื้นที่พิเศษ
ทอยสามมา สร้างไปคูณแปดสิบลง เดี๋ยวผมวางไว้ตรงหน้าดีกว่า เดี๋ยวเผื่อจะได้แบบทอยไปจะได้ชนเลย ตอนนี้เขาเสียการ์ดนางฟ้าไปแล้วนะ ลงตรงเดิมดีกว่า
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเควางดักหน้าเขาไปเลย เขาจะได้แบบถอยไม่ได้เดินหน้าไม่ได้ จัดไป โอเคเขาถอยนะผม เขาหน้าเขามี อ่า ป้องกันขโมยมาเบิลหรือเปล่า
สิบสอง ตา ฉันแล้ว
โอเคครับ เขามีการขโมยมาเบิลนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค ชนไป เขาก็ยังป้องกันได้อยู่เหมือนเดิมนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวผมลงตรงนี้แล้วก็สร้างไว้ ดักเขาหรือเปล่า โอเค ขังคุกผมออกนะ วางไว้ตรงนี้เลย เผื่อกันเขาแบบมีป้องกันไง จะวางหลุมดำไว้ตรงนี้ด้วย
หก
โอเค ผมได้ทอยต่อนะ ชนไปดิ โอเค เขาเสียนะครับผม เขาไม่มีการนางฟ้าด้วย โอเค เขายังไม่ล้มละลาย วางไว้ตรงเดิมดีกว่า เผื่อกันเขากันได้ เดี๋ยวเขาจะ เขากันได้เขาจะหลุด เอ่อ หลุมดำผม เชิญ โอเค
สุดยอด
มาเชิญออกนะครับผม เอ่อ ค้าง โอ้โห อะไรวะ ค้างอะไรเนี่ย โอ้โห ร้อยพันปีไม่เคยค้าง โอเค ชนะผม ล้มละลาย
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แต่ที่จริงอะผมเล่นเมเรียลก็ไม่คิดว่าจะชนะโคนะ แต่คือมันโอกาสทอยคนสองไง ทุกคนก็รู้ว่า อืม ทอยคนสองมันอาจจะชนะ มีโอกาสชนะเยอะอะไรเงี้ย อืม โอเค level up ด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คแบบธรรมดาดีกว่า แบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ขำๆ ได้เพชรสามสิบเพชรนะ ก็นิสัยผมเป็นคนที่แบบ ถ้ามีเพชรในในกล่องข้อความแล้วผมจะเป็นคนที่แบบเก็บเลยอ่ะ ผมไม่ไม่ดองไว้นะ อืม ได้ลูกบาศก์แล้วก็จี้แบบเอ็ดธรรมดา โอเค ก็สองร้อยเพชรนะครับผม โอเคนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ